โอเค ต่อมาข้อ 10 ฮอร์โมนใดที่มีความสัมพันธ์กันน้อยที่สุดบอกเลย นี่เป็นแบบประเภทฮอร์โมน ข้อสอบฮอร์โมนที่ชอบถามมาก สัมพันธ์กันมาก สัมพันธ์กันน้อย ข้อไหนไม่มีความสัมพันธ์กันนะคะอ่ะ LH กับเทสโทสเตอโรนสัมพันธ์กันยังไง LH จะไปมีผลกับเซลล์ในอัณฑะใช่ไหม ให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนออกมา ดังนั้นถือได้ว่า LH มีส่วนทำให้เกิดการหลั่งเทสโทสเตอโรนเนาะ ต่อไปแคลซิโทนินล่ะ กับพาราไทรอยด์ สัมพันธ์กันไหม นักเรียนคำว่าความสัมพันธ์น่ะมันหมายถึงอย่างนี้ เธอเกลียดอีกคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์นะ เป็นความสัมพันธ์แบบภาวะตรงกันข้ามกัน ความสัมพันธ์แบบไม่ชอบ อย่างเธอชอบคนนี้ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์แบบไปทางเดียวกัน ดังนั้นความสัมพันธ์ในที่นี้มันหมายความว่าอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่ทำตรงกันข้ามก็ถือว่าสัมพันธ์กัน ดังนั้นข้อ2สัมพันธ์ไหม สัมพันธ์แต่ทำงานแบบตรงกันข้ามกัน สัมพันธ์กันในเรื่องของคุมแคลเซียมเหมือนกันไง ข้อ3ล่ะ ไปด้วยกันได้ไหม ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย เพราะออกซิโตซินเรื่อง ออกลูกนะคะ ออกลูก ดีไม่ตอบตกลูกนะคะ ออกลูกลูกออกลูกไม่ลูกออกออกลูกนะคะ แล้วก็ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ของแม่ที่มีต่อลูกนะคะ มินเนอรัลคอร์ติคอยตัวนี้เป็นชื่อกลุ่มฮอร์โมน แต่ว่าตัวที่ควรรู้ในกลุ่มนี้ก็คือ เอาอะไร อัลโดสเตอโรน คุมเรื่องสมดุลเกลือแร่นะคะ ไม่ไปด้วยกันเลย ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 3 อินซูลินกับกลูโคคอร์ติคอยก็ไปด้วยกันได้ในเรื่องของลดระดับกับเพิ่มน้ำตาลในเลือดนั่นเอง อินซูลินจะลดกลูโคคอร์ติคอยคือเพิ่มนะคะ ก็คือพวกคอร์ติซอลนั่นแหละกลูโคคอร์ติคอย